เมื่อนานมาแล้ว ได้มีสองเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่บนพื้นผิวโลก ได้แก่เผ่ามนุษย์ และเผ่ามอนสเตอร์ ทั้งสองเผ่าพันธุ์นั้นอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ร่างกายของมนุษย์นั้นสร้างมาจากน้ำ แต่ร่างกายของมอนสเตอร์นั้นสร้างจากเวทมนต์ เมื่อมอนสเตอร์ตายลง ร่างกายของพวกเขาจะกลายเป็นฝุ่น ซึ่งความสามารถทางกายภาพของมนุษย์นั้นมีมากกว่าทางมอนสเตอร์ วิญญาณของเหล่ามอนสเตอร์นั้นถูกสร้างจากความรักและความหวัง ส่วนวิญญาณของมนุษย์นั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่าวิญญาณของมอนสเตอร์มาก ถ้าหากว่าวิญญาณของมนุษย์หลุดออกจากร่าง วิญญาณของพวกเขาจะมีพลังมากพอที่จะสามารถแสดงคงรูปร่างเอาไว้ได้ ต่างจากมอนสเตอร์ที่ดวงวิญญาณของพวกเขาจะหายไปในทันที แต่มอนสเตอร์นั้นจะสามารถซึมซับวิญญาณของมนุษย์ได้ และหากว่ามอนสเตอร์ได้ซึมซับวิญญาณของมนุษย์ มอนสเตอร์จะได้รับพลังมหาศาลมาไว้ในครอบครอง แต่มนุษย์นั้นสามารถที่จะซึมซับวิญญาณของมอนสเตอร์ได้ แต่ด้วยพลังที่มอนสเตอร์มีทำให้วิญญาณของมอนสเตอร์เมื่อหลุดออกจากร่างจะหายไปในทันที และซึมซับได้ยาก แต่มีข้อยกเว้นหนึ่งกรณี ซึ่งนั่นก็คือมอนสเตอร์ที่มีพลังแข็งแกร่งกว่ามอนสเตอร์ทั่วไป ซึ่งวิญญาณของพวกเขาจะยังสามารถคงอยู่ได้แม้ว่าวิญญาณของพวกเขาจะออกจากร่างไปแล้ว ซึ่งมอนสเตอร์ประเภทนี้ถูกเรียกว่าบอสมอนสเตอร์ และด้วยความที่มนุษย์กลัวว่ามอนสเตอร์นั้นสามารถซึมซับพลังวิญญาณของมนุษย์ได้ และพวกเขาจะได้รับพลังมหาศาลมาถ้าหากว่าพวกเขาทำอย่างนั้น มนุษย์จึงได้โจมตีเผ่าพันธุ์มอนสเตอร์ อย่างที่มอนสเตอร์นั้นไม่ได้ทันตั้งตัวไว้ ด้วยพลังของมนุษย์รวมกัน มอนสเตอร์นั้นไม่สามารถที่จะต่อกรกับมนุษย์ได้เลย มนุษย์นั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่มอนสเตอร์จะต่อสู้ได้ และมอนสเตอร์ก็อ่อนแอเกินกว่าที่จะสู้มนุษย์ได้เช่นกัน แม้แต่วิญญาณดวงเดียวของมนุษย์นั้น มอนสเตอร์ก็ยังไม่สามารถที่จะเอามาได้เลย แต่ในทางกลับกันวิญญาณของมอนสเตอร์นั้นถูกช่วงชิงไปอย่างนับไม่ถ้วน มอนสเตอร์นั้นก็ได้ยอมแพ้ต่อมนุษย์ และถูกขับไล่ลงให้ไปอาศัยอยู่ใต้พื้นผิวโลก และนักเวทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ทั้ง 7 คน ก็ได้ร่ายเวทมนต์เพื่อที่จะขังมอนสเตอร์ไว้ใต้ Underground ด้วยเวทมนต์ทรงพลัง และจะถูกทำลายได้เพียงวิญญาณทั้ง 7 ดวงของมนุษย์ หลังจากที่ monster ได้มาอาศัยอยู่ใต้ Underground นักวิทยาศาสตร์หลวงแห่ง Underground ดร.แกสเซอร์ ก็ได้สร้าง core แหล่งพลังงานของโลก monster แต่แล้ววันหนึ่งการทดลองของเขาเกิดผิดพลาด เขาตกลงไปยังสิ่งประดิษฐ์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ทำให้เขาได้หายไปยังห้วงมิติเวลาและจักรวาลอื่น ตำนานได้กล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่ตกลงมายังเขาอีบอทจะไม่มีวันได้หวนกลับคืนมา ได้มีมนุษย์ผู้หนึ่ง ลงมาอย่าง Underground คาร่ามนุษย์ผู้ที่ตกลงมาได้ร้องขอความช่วยเหลือ Asriel ลูกชายของราชา แอสกอร์และราชินี โทเรียล ผู้ปกครอง Underground ก็ได้มาพบคาร่าเข้า และพาคาร่ากลับมายังบ้านของตนเอง เพื่อให้พ่อแม่ของเขาได้รักษา แอสกอร์และโทเรียลได้รับเลี้ยงดูคาร่าเปรียบเสมือนกับเป็นลูกของตนเอง คาร่านั้นก็รัก monster มาก แต่คาร่านั้นเกลียดมนุษย์อย่างแรงกล้า คาร่าต้องการที่จะฆ่ามนุษย์เพื่อนำวิญญาณของพวกเขามาปลดปล่อย monster คาร่าก็ได้เล่าแผนของเขาให้ Asriel ฟัง และคาร่าต้องการที่จะปลดปล่อย monster แต่ Asriel นั้นไม่ชอบแผนนี้สักเท่าไหร่นัก แต่สุดท้าย Asriel ก็ยังคงยอมรับแผนการนี้อยู่ดี วันหนึ่ง คาร่านั้นเกิดอาการอาหารเป็นพิษจากดอกบัตเตอร์สกอต Asriel นึกได้ว่าเขาจะสูญเสียเพื่อนรักไปถ้าว่าคาร่าตาย เขาจึงขอให้คาร่าเลิกแผนนี้ซะ แต่คาร่านั้นมีคำขอสุดท้ายก่อนที่จะตายคือ การที่จะได้เห็นทุ่งดอกไม้สีทองจากบ้านเกิดของตนเอง แต่ monster นั้นก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มความปรารถนาของคาร่าได้เลย จนกระทั่งหลายวันผ่านไป ผ่านไป และผ่านไป คาร่าได้เสียชีวิตลง Asriel ดรีเมอร์ได้ซึมซับวิญญาณของคาร่า และได้รับพลังอันมหาศาลมาครอบครอง คาร่านั้นได้ควบคุมร่างของ Asriel ให้เดินออกไปนอก barrier และได้ถือร่างของตนเอง ไปยังทุ่งดอกไม้สีทองที่ใจกลางหมู่บ้านของตนเอง Asriel ได้วางร่างคาร่าลงที่ทุ่งดอกไม้นั้น และมนุษย์ก็ได้มาเห็น Asriel เข้า และคิดว่าเขาฆ่าคาร่า พวกเขาจึงโจมตี Asriel ด้วยทุกอย่างที่พวกเขามี คาร่าพยายามที่จะควบคุมให้ Asriel โจมตีมนุษย์ เพื่อที่จะทำให้พวกเขาได้รอดกลับมา แต่ Asriel นั้นไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับใคร Asriel นั้นบาดเจ็บจากการถูกโจมตีโดยมนุษย์ แต่เขากลับไม่ตอบโต้กลับ เขาเพียงแค่ยิ้มและเดินจากไป พร้อมกับร่างของคาร่าที่เขาถือกลับมาด้วย เขาได้เดินกลับมายัง Underground ถึงทุ่งดอกไม้ในราชวัง เขาล้มลง และฝุ่นจากร่างของเขากระจายไปทั่วบริเวณ แอสกอร์ได้สูญเสียลูกทั้งสองคนไปภายในเวลาคืนเดียว เขาโกรธแค้นมนุษย์มาก เขาจึงประกาศว่า ถ้าหากว่ามีมนุษย์ผู้ใดก็ตามที่ตกลงมายัง Underground อีก พวกเขาจะต้องตาย และจะใช้พลังวิญญาณเหล่านั้น เพื่อที่จะทำให้เขาได้มีพลังเทียบเคียงกับพระเจ้า และจะล้างบางเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด เพื่อที่จะให้ monster นั้นอาศัยอยู่บนโลกด้วยกันอย่างสงบสุข โทเรียลนั้นรับไม่ได้กับการกระทำของแอสกอร์ เธอจึงได้ออกจากปราสาทไปอาศัยอยู่ที่รูนส์ และนำร่างของคาร่าไปฝังไว้ใต้ทุ่งดอกไม้ อัลฟีสได้ถูกจ้างมาเป็นนักวิทยาศาสตร์หลวงคนใหม่แห่ง Underground อัลฟีสนั้นได้ทำการทดลองพลังแห่ง Determination หรือพลังแห่งปณิธานจากดวงวิญญาณของมนุษย์ เพื่อมาทดลองให้เข้าสู่ร่างของ monster แต่ว่าร่างกายของ monster นั้นไม่สามารถที่จะรับพลังแห่งปณิธานจำนวนมากไว้ได้ และเริ่มที่จะมีผลข้างเคียงต่อพวกเขา อัลฟีสได้นำดอกไม้ดอกแรกที่บ้านในสวนของแอสกอร์เพื่อมาทำการทดลองด้วยเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าการทดลองกับดอกไม้นั้นไม่มีผลเลย เธอจึงส่งคืนให้กับแอสกอร์ แต่ทันทีที่ดอกไม้ดอกนั้นได้ปลูกอีกครั้ง Asriel ก็ได้ตื่นขึ้นในร่างของดอกไม้ และพบกับแอสกอร์ ซึ่ง Asriel ในร่างดอกไม้ได้เล่าทุกอย่างให้แอสกอร์ฟัง แอสกอร์จึงดูแลเขาอย่างดี แต่ Asriel นั้นก็ไม่สามารถที่จะรู้สึกถึงความรู้สึกใดๆได้เลย เขาจึงออกจากปราสาทตามหาโทเรียลและเจอเธอ เขาคิดว่าเธอจะทำให้เขารู้สึกได้อีกครั้ง แต่มันก็ไม่ได้ผล เขาจึงคิดว่าเขาไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้ว เขาเลยคิดที่จะฆ่าตัวตาย และเป็นอันสำเร็จด้วย แต่ในขณะที่เขากำลังตายนั้น เขากลับมีคำถามเกิดขึ้นในหัวว่า จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาตายไปแล้ว ทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่อยากที่จะตาย และเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างกำลังลุกโชนในตัวเขา และจากนั้นเขาก็ได้ตื่นขึ้นในสวนอีกครั้ง โดยที่ไม่มีใครจำถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนได้เลย และเขาก็เริ่มเรียกตัวเองว่าฟลาวี ในช่วงแรกๆนั้น ฟลาวีก็ได้ใช้พลังของเขาไปในทางที่ดี จนกระทั่งเขามีคำถามสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาลองทำอย่างอื่นดูล่ะ เขาได้อ่านหนังสือทุกๆเล่ม เผาหนังสือทุกๆเล่ม เขาชนะทุกๆเกม และเขาก็แพ้ทุกๆเกม ฟลาวีนั้นเคยแม้กระทั่งไปสู้กับ sans เคยแม้กระทั่งไปขอดูวิญญาณจากมนุษย์จากแอสกอร์ แต่แอสกอร์นั้นก็ไม่ยอมที่จะให้ฟลาวีได้เห็นดวงวิญญาณมนุษย์เลย จนกระทั่งได้มีมนุษย์คนที่ 8 ตกลงมา ซึ่งมีชื่อว่าฟริกซ์ ฟริกซ์ได้ตกลงมาและถูกรองรับไว้ด้วยทุ่งดอกไม้ที่เคยฝังคาร่าเอาไว้ วิญญาณของคาร่าจึงต้องตามติดฟริกซ์ไปตลอดการเดินทาง และคาร่าจะคอยบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดและสถานะของ monster ทั้งหมด ซึ่งคาร่านั้นก็คอยต่อช่วยเหลือฟริกซ์ในการเดินทาง ทั้งใน Pacifist และ Genocide ถ้าผู้เล่นเลือกที่จะเล่น True Pacifist หรือก็คือการช่วยเหลือ monster ทั้งหมด หรือไม่ฆ่าใครเลย ฟริสจะได้เป็นเพื่อนกับทุกๆคน และมีเพื่อนสำคัญมากมาย หลังจากที่ฟริสได้เดินทางไปต่อสู้กับแอสกอร์ ฟลาวีก็ได้ขโมยวิญญาณทั้งหมดของมนุษย์ทั้ง 6 จากนั้นก็ฆ่าแอสกอร์และต่อสู้กับฟริกซ์เพื่อวิญญาณดวงสุดท้าย แต่ฟลาวีก็ได้แพ้ให้กับฟริกซ์เพราะว่าดวงวิญญาณของมนุษย์นั้น ไม่ยอมที่จะให้ฟลาวีได้ใช้พลังของพวกเขาทำลายฟริกซ์ได้ หลังจากที่ฟลาวีได้แพ้ให้กับฟริกซ์แล้ว ฟลาวีก็ขอให้ฟริกซ์ได้ฆ่าเขาซะ แต่ฟริกซ์กลับไม่ฆ่าเขา เขาจึงหนีไป และกลับมาอีกครั้งเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอ happy ending ให้กับฟริกซ์จนกระทั่งฟริกซ์ได้ต่อสู้กับแอสกอร์อีกครั้ง ราชินีแห่ง Underground โทเรียลก็ได้เข้ามาขัดขวางการต่อสู้เอาไว้ และพาเปรัสก็ได้เรียกทุกคนให้มาที่ปราสาทของแอสกอร์ แต่แล้วก็เข้าแผนของฟลาวีอีกครั้ง ครั้งนี้ฟลาวีก็ได้ขโมยวิญญาณของมนุษย์ทั้ง 6 และได้วิญญาณของ monster ทั้งหมดใน Underground ไป และก็ได้กลับร่างเดิมของเขา Asriel ดรีมเมอร์เทพเจ้าแห่งความตาย ฟริกซ์ก็ได้ต่อสู้กับ Asriel แต่ Asriel นั้นก็ไม่ยอมที่จะแพ้ให้กับฟริกซ์ แต่แล้วเขาก็ได้แพ้ให้กับความรู้สึกของตนเอง และ Asriel ก็ได้ทำลาย barrier ลง และได้คืนวิญญาณทั้งหมดให้กับ monster และเมื่อเขาไม่มีวิญญาณของผู้อื่น เขาก็จะไม่สามารถคงร่างเดิมเอาไว้ได้นาน และ monster ทั้งหมดก็ได้ออกไปยัง Underground และอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างสงบสุข ก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติของวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบวิดีโอนี้นั้นก็สามารถกดไลค์แล้วก็ใครที่อยากติดตามวิดีโอของผมนะครับ คุณสามารถกด Subscribe ได้นะครับ ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ และคิดว่าเพื่อนของคุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ คุณสามารถกดแชร์ได้นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆรู้ว่ามีวิดีโออย่างนี้อยู่นะครับ และคุณรู้หรือยังครับว่า channel นี้มี Facebook Fanpage แล้วนะครับ โดยคุณสามารถเข้ามาดูได้ที่ www.facebook.com/aomkirby123 คุณจะสามารถติดตามข่าวสารในนั้นได้เลยนะครับ ว่าวิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโออะไร และคุณก็จะสามารถส่ง fan art ได้ด้วยนะครับถ้าหากว่าคุณชอบวาดรูปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้มี fan art ส่งมาเยอะแยะเลยครับ นั้นยังไงเราก็มาดูด้วยกันเลยดีกว่านะครับ เรามาดูกันเลย ก็จบแล้วนะครับกับวิดีโอของวันนี้นะครับสำหรับใครที่มีไอเดียอะไรนะครับ ว่าอยากให้วิดีโอต่อไปนั้นเป็นวิดีโออะไร คุณสามารถใส่ได้ที่ใต้ comment ของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโออะไร คุณคือผู้ตัดสินนะครับ สามารถใส่ได้ที่ใต้ comment ของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ กับผม aomkirby 12 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ